ต่อมาในส่วนของรายจ่ายอื่นนะครับ รายจ่ายอื่นก็จะมีลักษณะนะครับ คล้ายๆในตัวเอกสารซื้อแต่เปลี่ยนจาก SKU เป็นตัวของผังบัญชีแทนนะครับ ก็สามารถสร้างได้ 2 รูปแบบเหมือนกันนะครับ ก็คือแปลงมาจาก PO นะครับ ก็กด drop down นะครับ แล้วก็ไปสร้างรายจ่ายอื่นนะครับ แต่ข้อสังเกตนะครับ ก็จะให้เห็นว่าถ้าตัว SKU นั้นไม่ได้ผูก Product to GL ไว้นะครับ ไม่ได้ผูก Product to GL ไว้เนี่ย ผังบัญชีก็จะว่างเปล่านะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาใส่เพิ่มคือมาใส่ผังบัญชีเพิ่มนะครับ เช่นอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายสักตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ต้องใส่เข้าไป แต่สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าคำอธิบายรายการเนี่ยก็จะดึงชื่อของ SKU นั้นมานะครับ ดึง SKU slash ตามด้วยชื่อนะครับ แล้วก็มูลค่าที่เป็นมูลค่าก่อนภาษีนะครับ แล้วก็ดึงถ้าเป็นค่าขนส่งเหมือนกัน โอเคครับ ตรงนี้นะครับ พอเราใส่ผังบัญชีเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะวิ่งไปก็จะไปวิ่งไปที่ตัวของ Accountant นะครับ ก็จะเห็นว่า Accountant เนี่ยยึดตามตัวของรายการด้านหน้าเลยนะครับ นั้นส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ สูตรก็ต้องเลือกเหมือนเดิมนะครับ ว่าจ่ายด้วยอะไรนะครับ ถ้าจ่ายด้วย Petty Cash เราก็ใส่ Petty Cash นะครับนั้นพอจ่ายด้วย Petty Cash ตรงนี้ก็จะเป็น Petty Cash นะครับ ในรายการตรงนี้จะมีความพิเศษตรงที่ถ้าเราเพิ่มรายการเข้าไปนะครับ เพิ่มรายการเข้าไป ในส่วนของ Accountant ก็จะเพิ่มรายการเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ต้องใส่ยอดแบบนี้นะครับแต่จะอยู่ฝั่งเดบิตทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ครับ และถ้ามีหักหนี้จ่ายนะครับ หักหนี้จ่ายเราสามารถใส่หักหนี้จ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ 3% หรือถ้ามันหักไม่เท่ากัน เช่น รายการนี้หัก 3% รายการนี้หัก 1% นะครับ เราก็ต้องมาคำนวณด้านนอกนะครับ เป็นราคา 9345.79 นะครับ เป็นราคาก่อน VAT นะครับ คูณกับ 0.03 เป็น 280 นะครับ เราใส่ 280 วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ 9345.79 คูณ 1% นะครับ แล้วเราก็บวกกับ 280.3737 เมื่อกี้ของเรานะครับ เราจะได้ 373 บาท เราเอา 373 บาทตรงนี้นะครับ มาใส่ที่หักรายจ่ายตรงนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นหักยอดที่ต่างกัน เมื่อเราเอาใส่ หักนะครับที่จ่ายแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นขาจ่ายเงินพอเรากดบันทึกก็จะมีให้เราเลือกว่าจะสร้างเอกสารหักรายจ่ายหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดบันทึกแล้วก็ไปสร้างเอกสารหักรายจ่ายได้เลยนะครับ ก็จะวิ่งไปที่การเงินแล้วก็ภาษีหักรายจ่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็ต้องมาแยกข้อนะครับ เป็นค่าขนส่งค่าบริการนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็จะมีสอนนะครับ ในส่วนของหักค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่ในรายการนี้ผมสมมุติให้เห็นก่อนว่า ส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนของ ค่าบริการและค่าขนส่งเนี่ยถ้าอยู่ในข้อ 5 เราก็สลับไปข้อ 5 นะครับ แล้วก็ค่ายอดเท่านี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่สามารถใส่เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เพราะมันจะต้องเป็น1 กับ 3% นะครับ เราก็ถัวเฉลี่ยแบบนี้ เดี๋ยวตอนออกรายงานก็จะถัวเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ให้เราเองนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกไป อันนี้ก็จะเป็นการสร้างตัวของรายจ่ายอื่นนะครับ ในกรณีที่ชำระเงินไปแล้วนะครับ หรือไม่ชำระก็เป็น debtor นะครับ วิธีที่2ในการสร้างตัวรายจ่ายอื่นก็คือเข้าที่รายจ่ายอื่น นะครับ การซื้อรายจ่ายอื่นแล้วก็กดสร้างเอกสารใหม่ แล้วก็เลือกสร้างเอกสารใหม่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกผู้ค้านะครับ แล้วก็ใส่ค่าใช้จ่ายที่เราชำระไปนะครับ เช่น เป็น หมวด 5 นะครับ ค่าใช้จ่าย หรือถ้าเป็นฝั่งของสินทรัพย์เราก็ลงหมวด 1 ไปเลยนะครับ เช่นอุปกรณ์สำนักงาน เครื่องใช้สำนักงานนะครับ เราก็ส่งใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ มูลค่า 20,000 แต่ถ้า 20,000 บาท เป็นราคารวมแวตแล้วเนี่ยเราก็ต้อง มา exclude VAT ออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เอกสารใบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะบันทึกตามใบกำกับที่เราได้รับนะครับ เราจะบันทึกตามใบกำกับที่เราได้รับ แต่ถ้าหากเราไม่ได้บันทึกตามใบกำกับที่เราได้รับ แปลว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ตัวเอกสารตัวนี้กับในรายงานภาษีซื้อ เราสามารถกด drop down ด้านบนตารางนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกไม่แสดงในรายงานภาษีซื้อได้นะครับ แบบนี้นะครับ และ 2 นะครับ คืออันนี้คือไม่แสดงในภาษีซื้อ และในส่วนถัดมาก็คือเราแสดงตามรายการที่แนบ ถ้าเราเลือกตามรายการที่แนบเนี่ย ก็จะมีปุ่ม Purchase Tag ขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะใช้ในการแนบตัวเอกสารกรณีที่ผมอาจจะซื้อคอมพิวเตอร์ขึ้นมา 2 ตัวนะครับ 2 ตัว ผมก็จะบันทึกนะครับคอมพิวเตอร์เข้าไป เช่นคอมพิวเตอร์ 2 ตัวนะครับ ผมก็บันทึกคอมพิวเตอร์ 2 ตัว แล้วก็ในส่วนของ Purchase Tag เนี่ย ผมอาจจะได้รับเอกสารใบกำกับมา 2 ใบนะครับ ผมก็จะมาเพิ่มรายการ 2 ใบนะครับ แล้วก็เลือกคู่ค้า อาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากหน้า General นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่มูลค่านะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็คือใส่ 10,000 หาร 1.7 ก็จะเป็นยอดนี้นะครับ สองเครื่องนะครับ เมื่อกี้เท่ากัน เราก็จะใส่ยอดนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเอกสาร 2 ใบ ซึ่งกรณีนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งค่าทางด่วนปั๊มน้ำมันอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเรานำตัวค่าใช้จ่ายตัวนั้นมาใช้ในรายงานภาษีซื้อนะครับ แล้วต้องการบันทึกแค่ครั้งเดียวยอดเดียวนะครับ แต่มีหลายเอกสารรวมกันนะครับ ก็สามารถใช้รายการที่แนบได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ currency เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนตัวของเรทราคาตรงนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนกดบันทึกนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่เราเลือกสูตรเป็นเครดิตนะครับ ก็จะเป็น debtor นี้นะครับ เรากด drop down ด้านหลังเอกสารก็จะมีให้เข้าไปแก้ไขนะครับ หรือคัดลอกเอกสารนี้เพิ่มเติมนะครับ ขอตรวจสอบและจะมีปุ่มจ่ายเงินนะครับ และแน่นอนครับรายจ่ายอื่นมีการบันทึกบัญชีก็จะมีพิมพ์ใบสำคัญนะครับ แต่ถ้าเราเลือก status เป็น cash ไปแล้วเนี่ยครับ ก็จะไม่มีให้ไปจ่ายแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนเอกสารที่มาจาก PO ก็จะไม่สามารถคัดลอกเอกสารได้นะครับ ยกเว้นเอกสารที่สร้างโดยตรงนะครับถึงจะคัดลอกเอกสารได้ นี่ก็จะเป็นส่วนของรายจ่ายอื่นนะครับ